ผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งครับที่กาญจนบุรี เก็บเงินทั้งชีวิตเลยอยากจะทำบุญให้กับลูกสาวที่ล่วงลับไปก่อนหน้าเงินจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนบาทก็เลยไปที่วัดครับปรากฏว่าเจ้าวัดแนะนำว่าอยากจะให้เป็นสะพานบุญที่มากคุณค่ากว่าเดิมเลยแนะนำหญิงสูงวัยท่านนี้ให้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลแทนที่ตอนนี้กำลังขาดแคลนอย่างหนักและเรื่องนี้ก็เกิดสะพานบุญจนกระทั่งทำให้คนที่รู้เห็นนั้นร่วมอนุโมทนาบุญกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ ท่านเจ้าคุณพระกิติสุวัฒนาภรณ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงที่กาญจนบุรีครับเปิดเผยถึงเรื่องราวความน่าประทับใจเรื่องของหญิงสูงวัยท่านหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทเอามาถวายให้กับที่วัดหวังจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของลูกสาวที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ด้วยโรคมะเร็งนะครับ แต่ว่าทางเจ้าอาวาสท่านมองว่าอย่างนี้ครับบอกว่าจำนวนเงินเนี่ยมันสูงมากจริงๆหากเอาเงินจำนวนนี้ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าก็เลยมีการพูดคุยกับหญิงสูงวัยเจ้าของเงินท่านนี้แหละครับและสุดท้ายก็เห็นพ้องต้องกันก็เลยติดต่อไปยังโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่รับดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วย ซึ่งหญิงสูงวัยท่านนี้เองซึ่งเป็นเจ้าของเงินเนี่ยตัดสินใจมอบเงินจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนบาทให้กับทางโรงพยาบาลนะครับเพื่อไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องช่วยหายใจสำหรับดูแลผู้ป่วยโควิดแล้วก็ร่วมสมทบทุนสร้างห้องพักผู้ป่วยเพิ่มเติมเพื่อสร้างกุศลให้กับดวงวิญญาณของลูกสาวที่ล่วงลับไปแล้วนะครับไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสดูนะครับ
แนะนำว่าตอนนี้ห้อง พิเศษนะที่จะบูรณะซ่อมใหม่สร้างใหม่ยังขาดเจ้าภาพอีกสิบกว่าห้อง ห้องละสามแสนห้าอาตมาก็แนะนำให้เอาห้องไหมอะไรเงี้ยตอนนี้ถามโยมว่ามีปัจจัยที่บริจาคเท่าไรโยมบอกว่าล้านสี่เราก็คุยทางวัดว่าเขามีล้านสี่ โรงพยาบาลถ้าล้านสี่เนี่ยก็ได้สองอย่างนะได้ทางห้องพิเศษแล้วก็ได้ทางเครื่องช่วยหายใจเพราะว่าตอนนี้ เครื่องหายใจมีประโยชน์กับทางโรงพยาบาลมากเขาโควิดก็ไปช่วยคนก็อาตมาเห็นตรงนี้มีประโยชน์มากช่วยเหลือคนเยอะก็จึงได้เป็นสะพานบุญแนะนำให้ไปทำตรงนั้น
ตอนนี้พอมีผู้คนที่รับรู้เรื่องนี้จำนวนมากเนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญกับหญิงสูงวัยท่านนี้พร้อมบอกว่าเชื่อว่าบุญกุศลเหล่านี้จะช่วยพาดวงวิญญาณของลูกสาวไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างแน่นอนพร้อมกับอนุโมทนากับท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับที่มองเห็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าโดยการนำเงินเนี่ยไปมอบให้กับทางโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยแนะนำคุณป้าเพื่อสร้างบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ
อืมครับโอ้ดีจังเลยฮะ
อืม เรื่องราว
แต่จริงๆนะพวกเราเองเวลานึกถึงว่าอยากจะสื่อสารกับดวงวิญญาณหรือว่าอยากจะทำบุญให้ดวงวิญญาณเราก็นึกถึงวัดก่อนนะ
ค่ะ
แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เราสามารถทำบุญได้นะครับ
อืมถูกต้องค่ะ